กราบสบายดีพี่น้องที่เคารพและฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่แม่นมื้อนี้ดอกตอนนี้บ่าวน้อยสิมาสอน <laughs> สอนปลาเช่นเคยเนาะ ผายนี่แหละ นี่ละแยง <laughs> แยงสอน จักสิได้บ่ได้เนาะมาลุ้นมาชมนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคน หลังจากขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ตอนเที่ยงบ่มีแนวกิน นี่ก็หมากลิ้นไหม้เนาะ หมากลิ้นไหม้คือหมากลิ้นฟ้า ตรงติ่ง จองเอาก็ได้เนาะ สิลงสอน เดี๋ยวถ้าตากล้องมา จั่งสิทำการสอน จักสิบ่ได้ จักสิได้ หรือแนวใดก็ <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเบิดสุผู้สุคน
ว้ายหนาว
พี่น้องตอนนี้กำลังสิลงหนองไปสอนปลาเนาะ สอนแยง สอนปลาหรือสอนแยงบ่ฮู้คือกัน
ปลาปลามาลาพี่น้องเอ้ย
แย่ แย่กันนักก็แย่
ตื่นเด้อตื่นไปใช้คือ ว้าหนาวเลยมาดิ
ลมแห้งแห้ง แยงก็ใหญ่ใหญ่
หนาวดิ มาขึ้นมาเก้าบาทเดียวพอเลย ไปเลยนะพี่น้องนะบ่สุขสุขคน
ไปเบิ่งไปชมมันกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ ปลาปล่อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยปล่อยปีนี้แหละ หว่างอัน ตกกล้านี่แหละหว่างเดือนหกนี่ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวก็พากันมาลงหนองบ่มีแนวกินเที่ยงเนาะ มาอาบน้ำพาย
กว้าง กว้างมาเดียวจบเลย หนักเว้ย
เพิ่นกำลัง มาฮอดกลางหนองแล้วพี่น้อง
ไม่เมื่อยมันนะ โอ้ย
แยงก็ใหญ่กว่าคนแหละนะ
มาต้อง ปะโถ เอาเราฟังไว้คิดไว้ ยังฟัง
ไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้จักโตปลาเพิ่น อาจสิสั่นสิค้อนแหน่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มือใหม่หั้นนะ จับกล้องก็ยังบ่เป็นซ้ำ
น้ำมัน บ่มีแนวกิน ใส่สอนอย่างเดียว มามามา โอ้โห ดังแน่ ไอ้ดังมือได้ดีเลย
มันไปเที่ยวไปเที่ยวเลย
มันคือบ่มีแหละ
ได้บ่เลย
แม่กู แม่กู
ไปเบิดละจัก
ปลาตะบอดตัวเดียว
ป้าไปเบิดละบ่จัก ได้จักโตฮะ
ตัวหนึ่งพี่น้องปลา
<laughs> สอนว่าใกล้ๆได้ปลาตัวเดียว
อายุพ่อคุง คุงคุงยังวะ ไม่รัก
แต่เก่าป้าคือได้อยู่เนาะมันหนำลายบ่
อายุพ่อวะ
น้ำมันไหลพี่น้องเอ้ย
บอกกับมอง
อาตื้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
หนึ่งมาไม่เมื่อยเนาะ ได้ปลาตาบอดตัวเดียว
ไปไปเอาอันนี้เราไปดูเลย ปวดโลด ไปตัวดึงพี่น้องเอ้ย ตัวที่ได้ มันแห้งดึงแห้ง
<laughs> ดึงแยงก็สิเบิดแห้งแล้วนะ โอ้ยจะแม่นสะอาดเนาะ อันผู้ดึงแยงก็ส่งขาดก้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดได้แหละ ดึงแยงจะส่งขาดก้นก็ได้ปลาตัวเดียว
ไปออกไปหู
เดี๋ยวจะลงเลิกเลย
บ่ได้บ่ลงไหน
นะ
ยางไฟ
เจ้าเลยปีนแยกข้างใน ใช้ซื้ออีบ่นี่ ซื้อซื้ออมบน
น้าโอย มอย
อืมอาบน้ำไปนำ เล่นน้ำไปนำ แดดแห้งแต่ตอนเที่ยงเนาะ
ลงน้ำเลิกตีคิงบ่ได้ เอ้าบาด
พอน้องคิมมาถือคุมาหยัง โอ้ยกล้องมันก็มืดมันแดด ไปโหดหยัง ป้าสิมาโหดมาพริกตอนเที่ยงๆนี่นะ <laughs> แทนที่เขาโหดยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเพิ่นมาโหดยามมื้อเที่ยงบ่มีเวลาบ่
เป็นผู้บ้า
เออ
เนาะ
ไปได้ไปได้
ป่าจิตใจเนาะ
ไปได้ไปไปบ่ได้แล้วข่อยนี่ นึกไปยังบ่ได้นี่
อยู่บนเก้าบาทนี่
น้ำมันเลิกแล้วดึงแยงบ่ไป
รู้บาท
ได้บ่ มันก็ไปเธอประมาณมอดคืบแล้วไป
คือคือฝนสิมา ผัด คือลม ลมพัดฝนบ่จักเนาะ ฝนพายุสิเข้า
ไปหนึ่งปีเลย ได้แต่บ่ได้นะไปหา
มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักโตเนาะ ดึงแยงขึ้นมาเลย
บอนบอนเบ้ๆอยู่บ่ มันคือมิดซีรีส์แต่บ่
อย่าบอกนะว่าบ่ถึกประตู
อะโก้ย
บ่ถึกพี่น้องเอ้ยปลาเบิดมันไปเบิดละจ้ะ
มันรี
แต่แต่ปลาซิวบ่ กุ้งก็เอาโลด
เด้ตัวหนึ่งปลานิลอ้ายปลานิลข้าพเจ้า
โอ้ยกุ้งไหลนี่แต่ทางนั้นบุ้งนะ นะ
หึ
ทางนั้นบุ้งนะ
เด้ปลานิลเฮาไปปลานิลเฮาไป
ถังมาซะ
โอ้
เอาถังมาแน่มาใส่กุ้งนี่
อะไรนี่เอาหนึ่งเลยเว้ย
กุ้งก็ถืออยู่นะ เก็บกุ้งบ่เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ปลา
ทน ไล่ออกแน่ มึงแน่นะมันกินหมดเลย
เอาบ่บุ้งนี่
เอาซะ
โอ้ยไปที่มันตายบ่แล้วนี่
เอาลูก จิ้วเอา
ใส่อันน่ะ นะ เจ้าเก็บกุ้งบ่แป้วทางให้ก่อน
ท่านบ่ได้ก็สิได้ไปหาแนวกินใหม่ก็ได้กันน่ะ น้ำมันหลายนะ
เห็นพอคนไข่กันแล้วไปนะวะไป ลานะ
ไปปะ
ว่าหน้าพุ่งนี้
ไปไปไป
ไปเร็ว
บ่เอาซะ
ไป
เอาแล้ว เอาแล้ว
เออ
ในเมื่อสอนก็บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยบ่สุกูสุคนเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายๆมันลี่อยู่ในป่าพักเกษตรน้ำขอโทษขออภัยเด้อนะพี่น้องมันบ่ได้ ได้ปลาตัวเดียวก็สิหาไข่หาหยังกินไปแล้วก็แล้วเนาะ บัดนี้บ้านนอกก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้มันสอนบ่ได้เนาะขอโทษขออภัยนะพี่น้องหลายเนาะสบายดี